ความเดิมตอนที่แล้วเหลียนโปแม่ทัพใหญ่ยกทัพมายันไป๋ฉีได้ถึง3 ปีทัพฉินประสบปัญหาอย่างหนักฟ่านซุยจึงกระซิบบอกอุบายกับฉินจาวเซียงอ๋อง สิ้นประโยคเสียงหัวเราะอย่างผู้มีชัยดังขึ้นทั่วท้องพระโรง ฝ่ายแคว้นจ้าวเมื่อย้อนกลับไปเมื่อแม่ทัพเจ้าเซอผู้เคยพลิกเอาชนะฉินมาแล้วก่อนตายได้สั่งเสียภรรยาว่าอย่าให้จ้าวคว่อบุตรชายของตนนั้นรับใช้เจ้าอ๋องในฐานะแม่ทัพเลยบุตรของเราผู้นี้มันรู้มากเห็นการสงครามเป็นการเล่นหมากดูหมิ่นผู้น้อยไม่โอบอ้อมอารีแก่ทหารทั้งปวงแม้มีสติปัญญาก็เป็นแต่ผู้รู้หนังสือหากได้เป็นแม่ทัพแคว้นจ้าวคงสิ้นชาติเป็นแน่ว่าแล้วก็สิ้นใจตาย ฝ่ายทัพฉินไป๋ฉีเสนอให้อ๋องฉินปลดตนเองจากตำแหน่งแม่ทัพแล้วให้หวางเหอรองแม่ทัพขึ้นมาเป็นแม่ทัพแทนเพื่อลวงข้าศึกหวังให้เหลียนโปออกรบแต่ถึงกระนั้นเหลียนโปก็ไม่ได้หลงกล ยังคงให้ตั้งค่ายมั่นอยู่เช่นเดิมไม่ออกปะทะ 260 ปีก่อนคริสตกาลฟ่านซุยรู้ข้อเท็จจริงข้อนี้ดีจึงดำเนินการให้จรชนเข้าไปปล่อยข่าวในแคว้นจ้าวว่าเหลียนโปขี้ขลาดหากได้จ้าวคว่อบุตรแห่งเจ้าเซอผู้ยิ่งใหญ่มาคุมทัพศึกนี้คงจะจบไปนานแล้ว ฝ่ายเจ้าอ๋องเดิมทีก็ไม่พอใจเหลียนโปอยู่แล้วที่เอาแต่ตั้งรับในค่ายไม่ยอมออกรบจึงเรียกตัวจ้าวคว่อเข้ามาแล้วถามว่า บิดาของเจ้าเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แล้วตัวเจ้าล่ะทำอะไรได้บ้าง จ้าวคว่อจึงตอบว่าแม้ว่าแม่ทัพฉินเป็นไป๋ฉีข้าพระองค์คงต้องใช้เวลาวางแผนอยู่บ้างแต่นี่แม่ทัพเป็นเพียงหวางเหอข้าจะเผด็จศึกโดยเร็วในพริบตา ถ้อยคำของจ้าวคว่อถูกใจเจ้าอ๋องยิ่งนักจึงตั้งจ้าวคว่อให้เป็นแม่ทัพแทนเหลียนโปพร้อมให้คนเพิ่มอีก200,000 คน มารดาของจ้าวคว่อเมื่อทราบข่าวก็ถวายฎีกาขอให้ปลดบุตรตนเองโดยยกคำพูดของเจ้าเซอให้ฟังแต่เจ้าอ๋องบอกว่าข้าได้ตัดสินใจไปแล้ว ผู้เป็นมารดาจึงจำยอมแต่ได้ขอร้องเจ้าอ๋องอยู่อย่างหนึ่งว่า ข้าได้ทูลทัดทานท่านแล้วเมื่อจ้าวคว่อแพ้กลับมาขอพระองค์อย่าทำโทษครอบครัวของเราเลย เจ้าอ๋องก็ยินยอม ฝ่ายจ้าวคว่อก็ยกไปแทนเหลียนโปพร้อมออกคำสั่งอย่างห้าวหาญว่าหากพบทัพฉินให้ออกรบเมื่อฉินแตกพ่ายให้ตามตี และเมื่อไปถึงทัพสับเปลี่ยนตัวกันเรียบร้อย ทัพฉินก็เข้าท้ารบแน่นอนว่าจ้าวคว่อให้ทหารออกรบและตามตีทันทีโดยไม่เอะใจเพราะคิดว่าเมื่อแม่ทัพไม่ใช่ไป๋ฉีแล้วยังจะเกรงกลัวสิ่งใด ทัพของเจ้าและฉินครั้งนี้รวมกันได้กว่า1 ล้านนายเลยทีเดียว ไป๋ฉีให้หวางเหอรองแม่ทัพรบล่อแกล้งแพ้ถอยมาทัพแล้วทัพเล่าจ้าวคว่อก็ยิ่งได้ใจตามตีจนกระทั่งรู้ตัวอีกทีก็ตกอยู่ในวงล้อมของทัพฉินอย่างไร้ทางหนีการล้อมครั้งนี้เป็นการปิดตายทั้ง4ด้านเป็นการล้อมที่ไม่เปิดทางหนีเหมือนการล้อมครั้งไหนๆนั่นหมายความว่า ฉินจะต้องมั่นใจว่าจะกำราบทัพจ้าวให้สิ้นซากและนั่นทำให้จ้าวคว่อรู้ว่าแท้จริงแล้วเขากำลังเผชิญหน้าอยู่กับไป๋ฉีแม่ทัพไร้พ่ายแห่งแคว้นฉินฉายาพ่อค้าเนื้อมนุษย์ซึ่งนั่นก็สายเกินไปเสียแล้วจ้าวคว่อให้ทหารที่เหลือ 400,000 คนตั้งค่ายมั่นไว้เพื่อตั้งรับรอทัพหนุนมาช่วยเหลือนายทหารแนะนำให้ตีฝ่าออกไปด้วยกำลังทหารทั้ง 400,000 คนจ้าวคว่อก็ไม่ทำตามเพราะเอาความคิดตนเป็นใหญ่ไป๋ฉีให้ทหารเกาทันระดมยิงเข้าไปในค่ายทหารราบและทหารม้าเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องจ้าวคว่อเห็นทีจะต้านไว้ไม่ไหวทั้งน้ำและเสบียงต่างก็ร่อยหรอลงทหารก็เริ่มฆ่าฟันกันเองครบ 46 วันจ้าวคว่อไม่มีทางเลือกจึงพาทหารส่วนหนึ่งตีฝ่าหนีออกมาแต่ไปไม่รอดถูกเกาทันตายในที่รบ ไป๋ฉีสั่งตัดหัวจ้าวคว่อชูไปหน้าค่ายทัพจ้าวเหล่าทหารกว่า 400,000 คนที่ขาดแม่ทัพและเสบียงจึงยอมจำนนวางอาวุธในที่สุด เมื่อทหารจ้าวยอมจำนนเช่นนี้ใช่ว่าไป๋ฉีจะรู้สึกโล่งใจเขากลับพิจารณาในข้อที่ว่าประการแรกทัพจ้าวกว่า 400,000 คนล้วนแต่เป็นทหารเจนศึกหากลุกฮือขึ้นต่อต้านในค่ายคงสร้างความวุ่นวายขึ้นเป็นแน่ ประการที่2ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนจ้าวหากทหารจ้าวที่หลบหนีไปเข้ากับชาวบ้านและยกมาตีคงสร้างปัญหาใหญ่ขึ้นอีกเป็นคำรบสอง และประการสุดท้ายจะเอาเสบียงที่ไหนมาเลี้ยงคนถึง 400,000 คนได้ไป๋ฉีจึงตัดสินใจครั้งใหญ่โดยการฝังทั้งเป็นทหารที่ยอมจำนนทั้งหมด 400,000 คนทันที จนกระทั่งวันนี้ชาวบ้านที่ทำนาอยู่ในแถบเกาผิงมณฑลสานซียังพบโครงกระดูกของทหารเหล่านี้หลงเหลืออยู่อย่างไรก็ตามว่ากันว่ายังเหลือผู้รอดชีวิตอยู่ 240 คนที่ไป๋ฉีปล่อยให้หนีกลับแคว้นจ้าวเพื่อไปเล่าความเก่งกาจของทหารฉินให้คนในแคว้นจ้าวฟัง เสียงร้องไห้ของมารดาภรรยาและบุตรระงมขึ้นทั่วหานตานเมืองหลวงของแคว้นจ้าวเพื่ออาลัยต่อเหล่านักรบที่จากไปมีเพียงมารดาผู้หนึ่งเท่านั้นที่ไม่มีน้ำตาให้กับการสูญเสียครั้งนี้นั่นคือมารดาของจ้าวคว่อ เหตุใด คำถามดังกล่าวถูกตอบออกมาว่าเมื่อข้าเห็นจ้าวคว่อได้เป็นแม่ทัพข้าก็ถือว่าเขาได้ตายไปแล้วและข้าก็ได้ร้องไห้ไปแล้วเหตุใดข้าต้องมาร้องไห้อีกครั้งเล่า ศึกฉางผิงครั้งนี้สร้างความเสียหายกับแคว้นจ้าวเป็นอย่างมากชายฉกรรจ์แทบหมดไปจากแคว้นแคว้นจ้าวขยับเข้ามาใกล้คำว่าสิ้นชาติหลังจากศึกฉางผิงและระหว่างที่จ้าวและไป๋ฉีกำลังวุ่นวายอยู่ที่ฉางผิงนั้นฟ่านซุยก็ส่งอีกกองทัพหนึ่งมาล้อมจ้าวไว้เพื่อให้ปล่อยตัวเว่ยฉีคู่แค้นออกมาฝ่ายเว่ยฉีจวนตัวก็หนีกลับแคว้นเว่ยอีกครั้ง แต่ไม่มีใครต้อนรับจึงตัดสินใจฆ่าตัวตายมีคนส่งประกาศเอาหัวเว่ยฉีมาให้แก่ฟ่านซุยฟ่านซุยจึงหายแค้น หลังจากเก็บงานที่ฉางผิงได้ไม่นานไป๋ฉีก็รีบกรีธาทัพเข้าไปขยี้แคว้นจ้าวให้สิ้นซากแต่จะด้วยความเห็นต่างกับฟ่านซุยเรื่องการเข้ายึดแบบใช้กำลังของไป๋ฉีกับการใช้แผนจรชนหลีกเลี่ยงความรุนแรงของฟ่านซุยหรือจะเพราะเหตุผลที่ฟ่านซุยถูกซูไต น้องชายของซูฉินที่ถูกส่งมาจากแคว้นจ้าวยุยงว่าเมื่อไป๋ฉีกลับมาจะมีอำนาจเหนือกว่าตนฟ่านซุยจึงกลับไปทูลฉินอ๋องว่ากองทัพฉินได้รับความเสียหายเป็นอันมากจึงอยากให้กลับมาพักฟื้นก่อนส่วนแผ่นดินจ้าวนั้นก็ให้ตัดแบ่งมาเพียงบางส่วนแล้วให้ไป๋ฉียกทัพกลับมาก่อนเถิดเท่านี้จ้าวก็ไม่สามารถต่อกรกับเราได้อีกต่อไป ฉินอ๋องก็เห็นชอบด้วยฟ่านซุยจึงเป็นศัตรูทางการเมืองกับไป๋ฉีตั้งแต่นั้นมาบางตำราว่าไป๋ฉีล้อมจ้าวไว้จนล้มป่วยจึงถอนทัพกลับมาเอง เมื่อกลับมาถึงแคว้นฉินไป๋ฉีก็แกล้งป่วยไม่ยอมออกศึกอีกฉินอ๋องเปลี่ยนใจจะกลับไปตีแคว้นจ้าวให้สิ้นซากแต่ไป๋ฉีเวลานี้เห็นว่าเหลียนโปกลับมาคุมทัพและใช้เงินจ้างทหารรับจ้างมารักษาแคว้นจ้าวไว้อย่างเข้มแข็งและเต็มไปด้วยความแค้นที่มีต่อฉินไป๋ฉีก็บอกป่วยนอนอยู่แต่บ้านอย่างไรก็ตามในตำราประวัติศาสตร์จ้านกว๋อเซอร์กล่าวไว้ว่าไป๋ฉีเคยกล่าวว่าเขายอมถูกอ๋องฉินประหารดีกว่าพ่ายในสมรภูมิรบเพราะเขาต้องการที่จะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ที่ว่าเป็นแม่ทัพไร้พ่ายแห่งฉินเขาจึงไม่ยอมออกศึกที่ไม่เห็นทางชนะโดยหารู้ไม่ว่านั่นเป็นโอกาสดีของฟ่านซุยในการกำจัดไป๋ฉีให้พ้นจากเส้นทางอำนาจอย่างเงียบเชียบฟ่านซุยจะกำจัดไป๋ฉีขุนพลแห่งยุคที่มีทั้งฝีมือสติปัญญาและบารมีผู้นี้อย่างไรติดตามตอนต่อไปครับ